ดีค่ะ วันนี้มันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาเราหาเห็ดอีก เมื่อวานนี่เขาจะเอาลงเฟซมันเห็นมันหลายนะพี่น้อง วันนี้ก็เลยเสียเบิ่งหมูว่าจะได้บ่เด้อวันนี้มากับยาย มาสองคนกับยายคือเก่าหมูว่าสิมานบ่เด้อพี่น้องเด้อทารุ่นทารุ่นพี่น้อง เขาพอแล้วนี่ ขอแหลกแหกมานมึงมึงดอกมึงดอกพี่น้องโอ้ย ดอกซ้ำมือเลย มึงมึงมึง โอ้ย เถาแล้วบ่เว้ยนี่ โอ้ยพี่น้องบ้านเถา โอ้ยดอกใหญ่แห้งดอกใหญ่แห้ง ปาด พี่น้องเอ้ยเอามาโซ่นะยายเก็บเอาเก็บเอา โหดหายายมึงเนี่ยยายยาย ทุกคนทุกคนดูเห็ด เห็ดดอกใหญ่มาก ไปไปพี่น้องยายมึงอีกมึงอีก มึงยายไปนี่ โอ้ตะโป้ยายเกือบเหีย
เสียมันสี่ได้
เอามาเก็บได้
เสีย
พี่น้อง โอ้ย พี่น้องคุณกับแม่นี่พี่น้อง เอา พี่น้องออกได้หากด้วยพี่น้อง หากยังยายหากห่างบ่ ฮะ หากห่างบ่ยาย โอ้ยพี่น้อง
การเฮ็ดเป็นหกนี้ก็ได้ยาหลาย
ใหญ่ชาบสิหอนเหือนเนาะยายเนาะ ยายบ่งามนี่พี่น้องเลย งามแห้ง ดอกใหญ่ดอกนะ สุดยอดนะจ๊ะทุกคน วันนี้มื้อนี้ เฮาบ่เอาหลายพี่น้องมื้อนี้เฮาสิเอาสอบหนึ่งก็พอ
มันไข่ในจาแล้วหอว่า
บ่คือเก่าเลยแล้วกระสอบบ่ยาย
เราไปยังกระซางกระตากระหอน ว่ามัน
นี่พี่น้อง สิบดอกเต็มตาเอ้า
ไปก่อนไปถึงบ้าน
อืม เหาะเลยมันยายเหาะ เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นว่า บ่เห็นเก็บเห็นสุดอกเพิ่นว่าเอ้า กระยานหมูรำคาญเนาะตอนนี้มันหน่อยๆก็ ก็เลยตัดออกจังซี่นะยาย เอ้าพี่น้องคนแรกแหกมานเบิ่งเบิ่ง เอ้ย ดอกอีพ่ออีแม่
คนเขาเปียเบิดเลยเมื่อเมื่อไหร่ก็ได้รับแต่นี้
ยังก็ยาย
เดี๋ยวคนเขานั่น เปีย
ดอกไงแห้งเนาะ
นั่นนอน
ใครพ้นบ่ห้ามนี่ปุ้ย
มาให้คนหา
พี่น้องเอ้ย
หา
ใครพ้นบ่ห้ามนี่ สุดยอดแห้ง
เดี๋ยวนี้จะได้ก็ออกมาลาย ปีออกหลายลายเดียว
บ่
อืม มันเขาบอกเต็มตา นี่ ออกทีไรแล้วเกิดเฮ็ดเฮ็ดต้นหามันก็เป็นหา
ขาใหญ่แห้งเนาะยายเนาะรถพ้นหำเนาะ
อืมต้นน้ำก่อน
พอแล้วพี่น้อง ฝนกระตกห่ำบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดก็จะเป็นดอกงามคักเนี่ย ใหญ่แห้ง เบิ่ง นี่นะ บ่ได้ร้องเพลงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โป้ย เบิ่งแหน่ ดูดอกเห็ดสิทุกคน ดอก ช่วงนี้มันจะออกในคอนหลอนเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้ว เข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ได้นะทุกคน เออ นี่ บ่เถาเด้ ฝนยังอยู่เด้พี่น้อง เนื่องจากเราเราเฮาถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฝนมันตก โทรศัพท์เฮาก็สิเปียก งามแห้ง ขอเล่มพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเก็บเบิด แต่ว่ามันกระดอกใหญ่โพดเว้ยคอนเล่มก็ได้ เฮ้ย ดอกเฮ็ดพี่น้อง
ดอกโคตร แต่สองหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่
สองดอกอิ่มเนาะยาย เอ้ย เฮาเก็บคอนนี้เฮาน่าสิได้เต็มตาอยู่พี่น้อง โหดอกมันใหญ่แห้ง ดอกใหญ่นี่ปีนท้องมาให้เบิ่งได้ยาย บ่แม่นดอกเถาเด้พี่น้อง
คนบ่ห้ามเขาก็บ่ยองฟัง
บ่
คนห้ามห้ามให้ยัง
เบิ่งเบิ่งดอกเห็ดกับมือคนพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดกับมือคน มันก็โพดไปเว้ย เอ้ย <laughs> ดอกใหญ่กว่ามืออีเนาะยาย โพดหายเว้ย เอ้ย หันหลังมายายหันหลังมันมาโอ้ยพุ่น ยังบ้านเบิดได้พี่น้อง ห่างๆนะพี่น้องแต่ว่าหันห่างดอกใหญ่แห้งนะ เพราะว่าหันหลังจากว่าเฮาบ่ได้มาเมื่อวานเขาเก็บเบิด ข้าแต่หยาน้ำกรีดยางพี่น้องเอ้ย จะยังยกสูงไอ้ที่ภาษาจะยกข่อยเบิ่งนั่น ยกยกแคมๆเฮ็ด เออ ดอกงามแห้งพี่น้องเอ้ย ขาวงามแห้ง ขันผู้แขวดีก็สิพอดีแกงนะพี่น้องคันผู้บ่มีแขวก็สิว่ามัน มันใหญ่โพดนะไอ้บ้อง ยังบ้านเบิดเด้พี่น้อง ยังบ้านเบิดยังบ้านเบิด ฮะ
ตามัน
เอาตาไปไหนบ่ยาย ข้างใต้มีอยู่บ่ เฮาได้ประมาณสิบดอกสามดอกเฮาก็ได้เกือบครึ่งตาเลยพี่น้องดอก เขาเก็บตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะยายเนาะ ตั้งแต่เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเห็ดมันออก
ว่าหั่นนะ
ข่อยก็ว่าอยู่ มันนี้หมอนั่นหมอเฮ็ด YouTube น่ะหมอได้แต่ดอกน้อยๆบัดนี้ห่างๆเห็นบ่เขาว่าเจ้าพังนะ
ดอกไง
บัดมือรุ่นมาจะได้มันจะได้หลายเลยเอาโลดมันไปเห็นไหวบ่จัก
มันก็เห็นไหวหั่นนะ
โอ้ยยายเก็บมาให้เบิ่งเด้อดอกมันคือใหญ่แท้ เอ้ยพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดเฒ่าเด้พี่น้อง แต่ว่าสร้างเฒ่าสิเมื่อเฮาบ่ได้ปาตีนไว้นี่ก็สิเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย คัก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  ไปเฮาไปต่อ กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ ยากปานใด สองเฮาก้าวผ่าน ลาคำเอ้ยแม่น้องบ่ฮักอายเลยด่วนการ มีน้องอยู่เคียงข้างฮักมัน สิไหววันเฮ็ดหยังน้ออาย ย่านบุญบ่ถึงสองเฮาทางตันสายแน่นปันหลุด อายอย่าถอยสู้ไปให้ สุด น้องสิคอยอยู่ส่งแหงใจ อายบ่สู้เขาคนที่แม่เจ้าไม้ตา เอาไว้ ก็สร้างแล้วอายแค่ทำไม ก็น้องมีใจ ให้อาย ผู้เดียว น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวาง น้องสิพาลอยเลียบลอฟังหักแท้สยางเอียง บ่เกี่ยว แม่เจ้าไล่อายนี้สิหอบผ้าตามสุดลาเขาเขียว อายสิไปมองคนบ่เที่ยว ลี่อยู่ลืบใด สิซอกหา จนพอ กำแพงชนชั้นกันหักสองเฮา อดเอาเด้ออาย ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้า ดอกหนอ มีแต่สิไป เรวัดเบิดใจเบิดหักแล้วแม่นบ่ หักเบิดใจ บ่มีหยังทอบุญอายบ่พอ สิเป็น คู่เจ้า โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ว้าว ขอนบินพี่น้อง โอ้แต่ว่าเห็ดบ่งามเว้ย น้องเอ้ยฝนตกห่ำ เกิดฝนตกห่ำเปื่อยเบิดนี่ ตาย ได้ยินหมอลำครวญคลำตามสายลมมา สุดแสนเววา เมื่อมาพักอยู่เมืองไกล มองสองข้างทางตึกสูงบังฟ้าบังใจ อกเอ๋ยอกคนบ้านไพร น้ำตาหลั่งไหลไกลบ้าน เพราะความจน จึงทำให้คนไกลถิ่น นกน้อยบอยบินหากินไกลถิ่นเรือนชาน แววยินเสียงพิน เสียงแคนแล ลำขับขาน ทำนองของเพลงพื้นบ้าน แววหวานสถานฤดี ภาพพ่อแก่ๆภาพแม่ชราตามวัย ผุด ขึ้นมายามใด น้ำตาร่วงไหลทุกที ลมเอ๋ยลม พัดห่มความรักความดี กลับบ้านไปบอกท่านที ลูกนี้สุดแสนห่วงใย ลูกอยู่เมืองกรุง จะมุ่งทำงานให้ หนัก พ่อแม่เป็นหลัก ความรักเป็นกำลัง ใจ สังคมวัตถุ รุกรานลูกนั้นหวั่นไหว ถึงจะอย่างไร หัวใจยังรักบ้านเรา สิเป็นจังใด หัวใจ ยังรักบ้านเรา พี่น้องเอ้ยน้ำมันนั่นเก็บบ่ได้ เปื่อยเบิดฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ยสองมื้อ แต่เสียดายคัก ป้าดพี่น้อง เบิ่งวิว วิวสวยมากทุกคน อ่า ธรรมชาติบำบัด เบิ่งลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ฝนก็สิตกพอฝนบัด พี่น้องฝนสิห่ำพี่ ฝนสิมาห่ำเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งงามแฮง บ่คิดว่าสิพ้อพี่น้องเอ้ยมึงไง สิออกมืออ่านยังพ้อเฮ็ดอยู่ สวยงามมาก พี่น้อง ค้อนนี่กำลังหน่อยๆเลย ค้อนนี่บ่ทันใหญ่ บ่ทันบ่ทันบ่ทันพอสุกนะพี่น้อง นี่เฮ็ดแกง พอดีงามเลย เฮาย่านกล่องเฮาบ่งาม เฮาต้องค่อยๆเก็บ ทุกคน เห็นบ่ ลองดอก เอาบุ้ย ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดรถเด้อพี่น้องเด้อ นั่นรถเฮา มันมันอยู่แต่ก็บ่บ่พอคักในใจปานใดนะพี่น้อง เพราะว่าค้อนที่เฮาเคยได้เฮาบ่ได้นะพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้สองตาอยู่ ก็ ถามว่าผิดหวังบ่ก็ผิดหวัง ผิดหวังเติบหนึ่งนะพี่น้องปกติมันต้องได้หลายกว่านี้เพราะเห็ดมันออกหลายแฮง มื้อนี้เห็ดออกหลายแฮง แต่ว่าเฮาเฮาได้เล็มน้ำก้นเขานะเพราะว่าเมื่อวานเฮาบ่ได้มา เขาเก็บเบิดแต่เสียดายพี่น้องเลย สิเมื่อได้บาดนี้